สวัสดีครับ วันนี้จะขอแนะนำนะครับ เครื่องพิมพ์สติกเกอร์อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ดีมากๆ เช่นกันยี่ห้อ Gprinter รุ่น GP1424D นะครับตัวนี้มาในมาด ดำเข้มเลยนะครับ จุดเด่นนะครับก็คือเป็นเครื่องพิมพ์ที่ไม่ใช้หมึกนั่นเองเป็นระบบความร้อนนะครับ รองรับสติกเกอร์หน้ากว้างที่ 4.09 นิ้วก็ประมาณ 10.4 เซนติเมตรนะครับ ประมาณนั้นนะครับ หัวพิมพ์ 203 dpi การเชื่อมต่อไม่มีอะไรมากนะครับ เป็นการเชื่อมต่อแบบ USB ง่ายๆเลย อันนี้ USB ต่อเข้าคอม อันนี้สายไฟ ปุ่มเปิดปิดเครื่องแบบนี้นะครับ เครื่องกำลังดีนะครับ ขนาดไม่เล็กไม่ใหญ่มาก สามารถพิมพ์เร็วได้สูงสุดได้เต็มที่เลยนะครับ 8 นิ้วต่อวินาทีนะครับ เดี๋ยวลองสาธิตในการพิมพ์ให้ดู ดูข้างในกันก่อนปุ๊บนะครับ ง่ายนะครับ ไม่ต้องทำอะไรมาก เอาม้วนสติกเกอร์มาวางตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาสติกเกอร์ที่เราใส่ใช้งานเนี่ยสอดเข้ามานะครับ ตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์จับดวงสติกเกอร์นะครับว่ามันตรงดวงตรงไหนมันหมดตรงไหนนะครับ เวลา มันพิมพ์เนี่ยมันจะตรงรอยฉีกเปี้ยเลยนะครับพอปิดไปเดี๋ยวมันทำการ เซ็นเซอร์จับนิดนึงนะครับฟืบฟืบอย่างนี้นะครับพร้อมพิมพ์แล้วนะครับ ค่าไฟสีฟ้าขึ้นพร้อมพิมพ์แล้ว เดี๋ยวจะพิมพ์ให้ดูนะครับ ก็ส่วนใหญ่จะใช้งานพวกพิมพ์ฉลากยาพิมพ์ขนส่ง Lazada Shopee ใบปะหน้าต่างๆนะครับ นี่ครับพิมพ์ออกมาแล้ว คมเข้มชัดนะครับ นี่ ชัดพอๆกับพวกเครื่องใช้หมึกเลยนะครับ อ่านออกแน่นอนนะครับ คุณภาพดีจริงๆ แนะนำ ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ Gprinter GP1424D นะครับผมขอบคุณครับ